พระองค์ก็ตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรี บุรุษ คฤหัสถ์ หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกษุทั้งหลาย ความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ ย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรี บุรุษ คฤหัสถ์ หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้นะครับ ในส่วนของความเจ็บไข้ก็เหมือนกันนะครับ ความเจ็บไข้นั้นพระองค์ก็เคยตรัสอีกพระสูตรหนึ่งว่า ความชรามีอยู่ในความหนุ่มสาว ความเจ็บไข้มีอยู่ในความไม่มีโรค ก็ความตายก็มีอยู่ในชีวิตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าร่างกายเรายังแข็งแรงดีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าความมีโรคนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าโรคนั้นกำเริบขึ้นมานะครับ ก็ให้เราได้พิจารณาอยู่ก็จะได้ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ซึ่งความประมาทนั้นก็คือว่าเห็นว่าตัวเองนั้นยังแข็งแรงนะครับ เราเองก็จะกระทำผิดทางกาย ทางวาจา ทางใจนะครับ หรือประพฤติตัวผิดนะผิดศีลผิดธรรม ผิดทำนองคลองธรรมได้นะครับ อันนี้ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะมาพิจารณาเนืองๆในเรื่องของความไม่มีโรคนะครับ จะทำให้เรานั้นได้ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ